สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ห่างหายไป หลายวัน ก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นระบบดวงดาว เป็นตอน เป็นผู้พิพากษา เป็นนายกรัฐมนตรี คุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์ระบบดวงดาวเป็นแบบนี้ ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นการสอนให้ทุกคนรู้ถึง ระบบดวงดาวในพื้นดวงของ คนของมนุษย์ ว่าเราสมควรที่จะเกิด ช่วงไหนเวลาไหนและระบบดวงดาวเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้วิถีชีวิตสิ่งที่ คนที่จะเกิดมานั้น เป็นไปตามดังที่เราต้องการ ระบบดวงดาวของคนนะครับก็ เป็นสิ่งที่กำหนด เส้นทางเดินตลอดชีวิตของเรานั่นเอง เรา ถ้าหากว่ามีวันเดือนปีและเวลาเกิดที่มีระบบดวงดาวมีพลังอำนาจและลัคนาเราถูกที่ถูกทางถูกราศีที่สมควรจะอยู่นะครับ ชีวิตก็จะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มากมายแต่ถ้าเรา วิเคราะห์ดวงดาวระบบดวงดาวไม่เป็น ก็ เราก็ ไม่รู้นั่นเองนะครับก็ปล่อยไปตาม สิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็จะ เป็นไปตามดวงของแต่ละคนนั่นเอง เอาละครับ เรามาดูกันต่อ วันนี้ก็ จะเป็นการ วิเคราะห์พื้นดวง ใช้เวลาไม่มากนะครับ เรามาดูพื้นดวงของ คุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์ก่อนนะครับ คุณสมชายนั้น ท่านเกิด เกิดในวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เกิดวันอาทิตย์ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เวลาก็ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น อันนี้เวลานี้ผมนำมาจาก เว็บโหราศาสตร์อื่นนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ ของ นักโหราศาสตร์แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป เออวันนี้ก็รู้สึกพอห่างไปหลายวันก็เหมือนจะพูดอะไรไม่ค่อยจะออกนึกอะไรไม่ค่อยจะได้ ถ้ายื่นเยอะเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับ ในวันนี้ระบบดวงดาวก็เป็นแบบนี้นะครับ มีดาวเกตดาวราหูอยู่ราศีพฤกษ์ มีดาวอังคารดาวมฤตยูอยู่ราศีมิถุน ตามเวลาเกิดก็มีลัคนาอยู่ราศีมังกร เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วก็มีดาวเสาร์ ดาวพลูโตดาวแบล็คแคทกลุ่มลัคนาอยู่นะครับอยู่ด้วยกับลัคนานั่นเองที่ศัพท์ นักโหราศาสตร์จะบอกว่ากลุ่มลัคนาก็คืออยู่ในเรือนเดียวกันกับลัคนานะครับ มีดาวอาทิตย์ แล้วก็ ดาวพุธ ดาวศุกร์ อยู่ ราศีสิงห์ มีดาวเนปจูน อยู่ราศีกัน ดาวพฤหัสห้าอยู่ราศีตุลและมีดาวจันทร์อยู่ราศี กุม เวลาที่ท่านเกิดก็สิบสามองศา นะครับยี่สิบสาม ลิบดา อย่าลืมนะครับว่าคนที่ ถ้าหากเรานับวันเดือนปีเกิดแล้วถ้ามี ดาวที่หมายเลขสามเยอะนะครับเช่น วันที่สาม สิบสาม สามสิบเอ็ด ยี่สิบสามแล้วก็เวลาของ ดาวหมายเลขสาม อ่า แล้วก็องศาของดวงอาทิตย์ก็มีหมายเลขสามเยอะประมาณนี้ถ้าคนที่มีหมายเลขสามเยอะนั้น อ่าก็จะพลิกกลับนะครับก็จะเป็นคนที่ คอยที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอยู่เสมอ อันนี้ เท่าที่ ผมจดบันทึกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วเราก็ค่อยๆมาดูกัน อ่า เราก็มาดูนะครับว่าในพื้นดวงมีดาวอะไรเป็นเกษตรและมหาอุดบ้าง ก็มี ดาวมฤตยูอยู่ราศีมิถุนเป็นมหาอุดมีพลังอำนาจมาก แล้วก็มีดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเจ้าเรือนราศีสิงห์นะครับ นอกนั้นก็ มีแค่สองดวงแล้วก็มีดาวที่เป็นเกษตรแลกเรือน เกษตรแลกเรือนก็มี จาก ดาวจันทร์ อยู่ในเรือนของดาวมฤตยูเราก็ลากที่ดาวมฤตยู ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนดาวเกตดาวราหูอ่าลากที่ดาวเกตราหูเกตราหูอยู่ในเรือนราศีพฤษของดาวแบ็คแคทลากที่ดาวแบ็คแคทนะครับดาวแบ็คแคทอยู่ในเรือนของดาวจันทร์เราก็ลากที่ดาวจันทร์ก็จะเป็นเกษตรแลกเรือน อืมดูสีจะไม่ค่อยชัดเจน เท่าไหร่ ขีดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาละ เราก็ต้องดูก่อนนะครับคนที่ มีอาชีพต่างๆนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ทนายความนะครับเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับ อัยการผู้พิพากษาจะต้องมีดาวพฤหัสห้านะครับซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับความยุติธรรมคุณธรรมนั้นมีพลังอำนาจในพื้นดวงแล้วก็จะต้องมีดาวพุธ นะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นผู้พิพากษานั้นดาวพุธจะต้องมีพลังอำนาจมากเพราะว่าดาวพุธนั้นเป็นดาวที่หมายถึงเอกสารหนังสือต่างๆนะครับซึ่งท่าน ที่เป็นผู้พิพากษานั้นท่านจะต้องศึกษาข้อมูลนะครับ แฟ้มคดีที่ส่งมา จำนวนเยอะเพื่อที่จะให้ความยุติธรรม แก่ ในการตัดสินคดีนั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็จะต้องมีดาวอาทิตย์ซึ่งหมายถึงบริวารและดาวพุธดาวพุธที่หมายถึงเอกสารก็หมายถึงดาวที่เกี่ยวข้องกับ การพูดการเจรจาการตัดสิน คดีความต่างๆนะครับการพิพากษานั่นเองก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของดาวพุธ แล้วก็ดาว อาทิตย์อันหมายถึงดาวที่เป็นบริวารถ้าเป็น ผู้พิพากษานะครับที่ตัดสินคดีนั้นดาว ดาววินาศ ดาวมรณะก็สำคัญมากเพราะว่า เป็นดาวที่ครอบงำบริวาร ทำให้ ซึ่งก็จะตัดตัดสิน ตัดสินคดี ส่งบริวารที่ทำผิดก็ต้องเป็นดาวร้ายด้วยนะครับดาวที่มาจากบริวารเข้าสู่สถานที่เร้นลับก็คือ คุกที่จองจำที่กักขังนั่นเองนะครับ สถานที่เร้นลับก็คือดาววินาศนั่นเองที่อยู่ในพื้นดวงของแต่ละท่านแต่ละบุคคลที่มีพลังอำนาจนะครับเรามาดูพื้นดวงของ ท่าน สมชาย วงศ์สวัสดิ์กันนะครับ ท่านสมชายนะครับ วงศ์สวัสดิ์ แล้วก็ดาวพฤหัสห้าก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองด้วยและที่สำคัญนะครับดาวพลูโตดาวที่เกี่ยวข้องกับ แผ่นดินเพราะว่าการที่มีอาชีพเป็นผู้พิพากษานั้นก็จะเป็น ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินคดี ตอบแทนแผ่นดินหรือว่าทำ เพื่อแผ่นดินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ เป็นการ เป็นการ ตัดสินคดีความให้เกิดความยุติธรรมขึ้นในแผ่นดินนั่นเอง ในพื้นดวงลัคนาของท่านอยู่ราศี มังกรเอ้ยราศีกรกฎนะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะลืมกรกฎ ลัคนาของท่านอยู่ราศีกรกฎ ก็ เราจะเห็นนะครับว่า ดาวที่มีพลังอำนาจมากก็คือดาวพฤหัสห้านะครับ เราจะมาดูก่อน ดาวเสาร์ ที่ทับลัคนานั้นมาจากเรือน ปัตตนินะครับ ตนุกระดุมพระสหชาพันธุปุตตะอริปัตตนิเพราะฉะนั้นดาวเสาร์นั้นเป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์ ดาวปัตตนิของลัคนาโลกท่านจะต้องรู้จัก ลัคนาโลกและก็ดวงดาวที่ครองเรือนต่างๆด้วยนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิของลัคนาโลกเป็นคู่มิตรดาวเสาร์นะครับและในเรือนของดาวศุกร์ก็มีดาวพฤหัสห้าซึ่งเป็นดาวสุภะนั่นเองนะครับ ดาวสุภะของลัคนาโลกนั้นก็หมายถึงความยุติธรรมคุณธรรมหรือว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเองที่เข้ามาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ดาวพันธุนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ราศีกรกฎซึ่งเป็นเจ้าเรือนลัคนานั้นก็มีดาวจันทร์อันเป็นดาวพันธุของลัคนาโลกนั้นครองลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นดาวจันทร์ดาวพันธุตัวนี้ก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมคุณธรรมเพราะว่ามีดาวพฤหัสห้าเขาครอบงำนั่นเองนะครับ และดาวจันทร์นั้นมีพลังอำนาจมาก ทำไมล่ะครับก็เพราะว่าดาวจันทร์มาอยู่ในเรือนของดาวมฤตยู ดาวมฤตยูนั้นเป็นมหาอุด อยู่ในเรือนดาวเกตดาวราหูดาวประดับยศนั่นเองนะครับและดาวเกตดาวราหูก็เป็นดาวที่ประดับยศของแผ่นดินในทำหน้าที่ ในความยุติธรรมคุณธรรมเพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวแห่งความยุติธรรมนั้นมาอยู่ในเรือนดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของ เรือนวินาศนั่นเองนะครับ อยู่ในเรือนวินาศตนุกระดุมพระสหชาพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะวินาศนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าดาวมฤตยูนั้นเข้าสู่เรือนของ ความยุติธรรมคุณธรรมนั่นเองนะครับ หรือว่าการเรียนรู้กฎหมายเพื่อตัดสินคดีความ ให้เกิดความยุติธรรมนั่นเองทำไมดาววินาศเป็นดาวที่เกิดเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมล่ะครับเพราะว่าดาววินาศอยู่ตรงนี้นะครับ ราศีมีน นับไปดูก็คือตนุกระดุมพระสหชาพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภะ จะเห็นว่าดาวเนปจูนดาววินาศเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่หมายถึงความยุติธรรมคุณธรรมนั่นเองอันนี้เราจะพูดถึงความหมายของ ดาวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับคนที่มีความยุติธรรมคุณธรรมก็ต้อง เข้าสู่ การ ตัดสินคดีความนั้นจะต้องเรียนกฎหมายนั่นเอง บางทีก็ ศัพท์อะไรหลายๆอย่างก็พูดยากนะครับแล้วก็ดาวเนปจูนเป็นดาวสุภะ ก็คู่มิตรดาวพฤหัสห้านั่นเองนะครับดาวเนปจูนนั้นมาอยู่ในเรือนของดาวพุธ เจ้าเรือนสหัชชะ เห็นนะครับว่าเพราะฉะนั้นดาวเกี่ยวกับความยุติธรรมนั้นอยู่ในเรือนสหัชชะดาวเกตดาวราหูนั้นก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนั้นก็คือดาวสหัชชะก็หมายถึงความยุติธรรมคุณธรรมนั่นเองนะครับเพราะว่าคนที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้พิพากษานั้นก็จะต้องค่อนข้างเก็บตัวนะครับเพราะว่าดาววินาศก็หมายถึงลับๆเช่นกันถ้าไม่เก็บตัวนั้นก็อาจจะมีศัตรูเยอะนะครับเพราะว่าเป็น อาจจะเป็น เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยก็จะว่าได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวแห่งความยุติธรรมคุณธรรมเป็นเจ้าเรือนพันธุนั้นก็มากลุ่มดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรเจ้าเรือนมีพลังอำนาจมากนะครับดาวอาทิตย์ก็หมายถึงบริวารก็เข้ามากลุ่มบริวารนั่นเองนะครับ แล้วก็ ในขณะเดียวกัน ก็จะให้ความยุติธรรมแก่บริวารเพราะบริวารนั้นเป็นมหาอุดนั่นเองอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระก็คู่มิตรกับดาวแบ็คแคท ดาวแบ็คแคทก็นำอิทธิพลของ บริวารที่ให้ความยุติธรรมแก่บริวารก็เข้ามากลุ่มลัคนา นะครับ ในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์ดาวปุตตะก็หมายถึงบริวารก็เป็นคู่มิตรกับดาว อังคาร ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนปุตะนะครับ ที่หมายถึงบริวารตนุกระดุมพระสาชะพันธุปุตตะดาวอังคารดาวปุตตะนั้นนะครับ ก็หมายถึงบริวารและก็มีดาวเกี่ยวกับความยุติธรรมคุณธรรมนั้นก็เข้ามาเป็นมหาอุดทับดาวอังคารดาวบริวารนั่นเองดาวบริวารก็หมายถึงบริวารที่ กระทำความผิดนะครับเพราะว่าดาวอังคารก็คือดาวร้ายนั่นเองที่เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศก็ส่งให้บริวารที่กระทำความผิดนั้นเข้าสู่ เรือนจำ นะครับเข้าสู่คุกหรือถ้ากระทำความผิดมากๆก็มีการตัดสินประหารชีวิตนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความยุติธรรมคุณธรรมของ ท่านที่มีอาชีพเป็นผู้พิพากษา นะครับ เป็นผู้มีความพยุงความยุติธรรมให้เกิดขึ้นและ ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางกฎหมายและเอกสารอันเป็นแฟ้มคดีที่เกิดขึ้น จะต้องให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนั่นเองนะครับผิดจริงก็ว่ากันไปตามความจริงนั่นเองอันนี้ก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมคุณธรรมที่เข้าสู่เรือนพันธุนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวเนปจูนเป็นดาวสุภะคู่มิตรดาวพฤหัสก็เข้าสู่เรือนสหัชชะ มีพลังอำนาจมากเพราะว่าดาวสหัชชะนั้นมีดาวมหาอุดครอบงำอยู่แล้วก็ดาวพุธดาวสหัชชะที่หมายถึงเอกสารในความยุติธรรมหรือว่าการเรียนรู้กฎหมายนั่นเองนะครับก็เป็นเกษตร ก็กลุ่มดาวอาทิตย์เกษตรเจ้าเรือนดาวอาทิตย์ก็จึงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ อำนาจ นั่นเองนะครับในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนปัตตนิคู่มิตรดาวศุกร์นั่นเองและดาวเสาร์ก็เป็นดาวกัมมะของลัคนาโลกนะครับคู่มิตรดาวพลูโต ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวเสาร์ก็คือดาวเกี่ยวกับความยุติธรรมคุณธรรมหรือว่าดาวเกี่ยวกับ การตัดสินคดีหรือว่าการเรียนรู้กฎหมายนั่นเองก็มากลุ่มดาวพลูโตก็คือกฎหมาย การตัดสินความยุติธรรมให้แผ่นดินนั่นเองเพื่อแผ่นดินนะครับอันนี้ก็เป็น พื้นดวงของบุคคลที่เป็น ผู้พิพากษาที่ เรียนรู้กฎหมาย รู้กฎหมายและก็ตัดสินคดีความไปตาม ตัวบทกฎหมายนะครับใครผิดว่าไปตามผิดใครถูกว่าไปตามถูกนั่นเองก็ก็จะเป็น ดวงดาวของระบบดวงดาวของคนที่เป็น ผู้พิพากษาที่มีอำนาจสูงสุดในสูงสุดในการตัดสินคดีนะครับแล้วในขณะเดียวกันดาวพฤหัสห้าเองก็เป็นดาวเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ดาวพฤหัสห้านั้นเป็นดาวพันธุนะครับเข้าสู่เรือนพันธุดาวพันธุก็มีดาวพลูโตที่หมายถึงแผ่นดินการปกครองแผ่นดินก็เกิดขึ้นในเรือนของดาวจันทร์นั่นเองนะครับและดาวจันทร์เองมาอยู่ในเรือนของดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวมรณะ และดาวมฤตยูดาวมรณะเข้าสู่เรือนวินาศดาวมันดับมีพลังอำนาจมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เข้าสู่วงการเมืองการปกครองด้วยแล้วช่วงหนึ่งท่านก็เข้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วงหนึ่งก็เข้าเป็นนายกรัฐมนตรี จากการเห็นชอบของคณะผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับเพราะว่า ท่านเป็นรัฐมนตรีเข้ามาช่วงหนึ่งแต่ว่าการเข้ามาเป็นรัฐมนตรีของท่านนั้น ไม่ได้ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะว่าท่านเข้ามา บริหารงานได้สองเดือนกว่าท่านก็ต้องออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็ ท่านก็ยังได้สมญานามว่าเป็นรัฐมนตรีไร้ทำเนียบด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าท่านก็ไม่ได้เข้าไปทำงานในทำเนียบ เพราะเนื่องจากว่าพอท่านได้ รับ ตำแหน่งมาก็มีการประท้วงเกิดขึ้นและก็บริวารนั้นก็เข้าไปปิดทำเนียบท่านก็จึงย้ายนะครับ พันธุคือสถานที่อยู่นั่นเองก็มาอยู่ในเรือนของดาวมฤตยู <coughs> ดาวมฤตยูหมายถึงอากาศ ก็หมายก็ดาวพันธุก็หมายถึงสถานที่อยู่อากาศก็คือท่านก็เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศท่านก็มาตั้งสำนัก บริหารแผ่นดินหรือว่า มาตั้งทำเนียบอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเห็นไหมครับอันนี้มันก็เป็นไปตามพื้นดวงของท่านนั่นเอง แล้วก็ ดวงดาวที่มีพลังอำนาจมากนะครับ ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีประมาณสองเดือนกว่าท่านก็ ก็มีคำสั่งของศาลให้ยุบพรรคซึ่งท่านเป็น มีตำแหน่งในหัวหน้าพรรคอยู่ ตำแหน่งของท่านก็หลุด จากนายกรัฐมนตรีโดย โดยปริยายนะครับท่านก็ บริหาร ประมาณสองเดือนกว่าเองก็ จะเป็นเพราะว่าดาว จันทร์นะครับดาวจันทร์ดาวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแผ่นดินเพราะว่าดาวเสาร์ก็นำอิทธิพลของดาวพฤหัสห้าที่อยู่ในเรือนปัตตนินะครับดาวเสาร์เป็นดาวปัตตนิก็คือดาวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองแผ่นดินนั้นก็เข้ามาอยู่ในเรือนดาวจันทร์และดาวจันทร์เข้าสู่เรือนมรณะ ทำให้ท่านนั้นเข้ามาบริหารได้แค่ประมาณสองเดือน กว่านะครับสองเดือนกว่าก็คือหมายเลขสองเข้าสู่เรือนมรณะประมาณนั้นเพราะว่าดาวมันก็มีหักล้างแต่ก็ยังกลุ่มดาวอังคารดาวมรณะอีกซึ่ง ดาวอังคารดาวมรณะก็มาจากเรือนปุตตะก็หมายถึงบริวารก็ทำให้บริวารนั้นทำให้การบริหารแผ่นดินของท่านนั้นติดขัดนะครับเข้าทำเนียบไม่ได้แล้วก็มีการ ยื่น เสนอขึ้นศาลเพื่อ ขอยุบพรรคที่ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ที่ท่านเป็นดำรงตำแหน่งอยู่นั่นเองนะครับก็เลย เกิดการยุบพรรคขึ้นท่านก็เลยหลุดออกมา อันนี้ก็คือพื้นดวงของ ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับซึ่ง ท่านเองก็ดำเนินวิถีชีวิตไปตามพลังอำนาจของดวงดาวในพื้นดวงของท่านนั่นเองนะครับดาวคู่ครองของท่านนะครับคือดาวเสาร์นั้นมีพลังอำนาจมากเข้ากลุ่มลัคนาท่านเข้าสู่วงการเมืองนะครับเพราะว่ากลุ่มดาวพลูโตก็ได้รับการสนับสนุนและผลักดันจากคู่ครองหรือภรรยา ค่อนข้างที่จะ ดีและหนักแน่นเลยนะครับท่านมีบุตรอยู่สาม คนนะครับบุตรธิดานะครับก็เนื่องจากว่าดาวอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนปุตตะดาวอังคารหมายเลขสามนะครับเป็นมหาเข้ามากลุ่มมหาอุด กลุ่มดาวเกี่ยวกับการคลอดออกมาหายใจประมาณนี้นะครับเพราะว่าดาวมฤตยูก็คือหมายถึงอากาศนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านก็มีบุตรอยู่ บุตรธิดาอยู่สามคนนะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าเราดูว่าตำแหน่งบุตรธิดานั้นเป็นยังไงบ้างก็มีพลังอำนาจมากเพราะว่าดาวอังคารดาวเกี่ยวกับปุตตะนั้นก็มากลุ่มดาว มฤตยูที่มีดาวจันทร์นะครับอยู่เพราะฉะนั้นบุตรหลานท่านนั้นก็ส่วน ก็คงจะทำเกี่ยวข้องกับ โครงการ ก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยหรือไม่โครงการใหญ่ๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือตามพื้นดวงของท่านแล้วก็ แต่บุตรท่านมีหลายคนนะครับอันนี้เราก็ กะไว้ประมาณ ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง การทำ โครงการบ้านที่อยู่อาศัย ก็ในพื้นดวงท่านก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของท่านนั้นก็อยู่กับ ความยุติธรรมคุณธรรมและตัดสินคดีมาค่อนข้างเยอะและท่านเองนะครับก็เข้าไป ดำรงตำแหน่งในทางการเมืองหลายตำแหน่งเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นั้นก็ดาวอิทธิพลของดาวพระธาตุที่หมายถึงการเมืองการปกครองนั้นเข้ามาอยู่มากลุ่มดาวพลูโตที่แผ่นดินนะครับก็เป็นถึงรองนายกนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีสองเดือนกว่าแล้วก็เป็นรองนายกแล้วก็เป็นกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้พิพากษาเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาเป็นปลัดกระทรวงแรงงานปลัดกระทรวงยุติธรรมอูท่านก็ดำรงตำแหน่ง ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าดำรงตำแหน่งของท่านนั้นเป็นตำแหน่งที่สำรองนะครับหมายความว่า ปกครองซ้อนในการปกครองอีกทีหนึ่งเพราะว่าดาวจันทร์ท่านเข้าไปอยู่ในเรือนดาวมฤตยูเป็นมหาอุจเรือนวินาศหมายถึงลับๆนั่นเองนะครับแต่ว่าพอท่านจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ปกครองคนทั้งประเทศอันนี้ก็คือปกครองใหญ่นะครับก็ ปกครองได้ประมาณสองเดือนกว่า ก็สิ้นสุดวาระลงนั่นเองนะครับอันนี้ ก็เป็นการพูดสั้นๆก็เพื่อที่จะให้ท่านได้เข้าไปศึกษาดูนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะผมก็จะ นำเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของท่านสักสองสามเหตุการณ์มา เพื่อเป็น มาเสริมมานะครับเพื่อให้ท่านได้รู้ถึงพลังอำนาจดวงดาวว่า ดวงดาวนั้น เป็น เป็น พลังอำนาจของดวงดาวนั้น ปกครองหรือว่าอยู่เบื้องหลังมนุษย์ทุกคนโอ้ วันนี้ ถ้าพูดตะกุกตะกักไปก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ก็ไม่ได้เข้ามาอัดหลายวันเช่นกันก็ไม่อยากจะห่างหายไปมากก็จะลงคลิปให้ความรู้ท่านไปเรื่อยๆนะครับการศึกษาแบบนี้ท่านจง ค่อยๆไป นะครับ ถ้าท่านอยากรู้อยากศึกษาดูมันมันก็เป็นการศึกษาที่ พอท่านเข้ามาสัมผัสแล้วถ้าท่านเข้าใจและรับรู้ท่านก็จะรู้สึกมีความสุขและสนุกกับมันนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ